สวัสดีครับ นี่เป็น EP 2 แล้วนะครับ เรามาดูกันนะครับ EP 2 นี้ก็คือการตั้งค่าข้อความทักทายครับ ข้อความทักทายเนี่ยจะมาแก้ปัญหาเกี่ยวกับเรื่องเวลาลูกค้าแอดไลน์เราเข้ามาแล้วนะครับ แล้วทักเราเข้ามาหรือว่าแอดบางคนแอดเข้ามามองเข้ามาส่องดูเฉยๆครับ เราก็จะมีข้อความทักทายเขากลับไปนะครับ ซึ่งในข้อความทักทายนี้ผมจะเป็นตัวอย่างให้นะครับว่าในข้อความทักทายเนี่ยเราจะเป็นการทักทายเขามีชื่อเขาด้วยนะครับ แล้วก็ มีลิงก์ต่างๆ ให้เขาสามารถคลิกลิงก์เข้าไปดูได้นะครับ เดี๋ยวผมจะพาเพื่อนๆทำข้อความทักทายกันครับ
คราวนี้มาดูกันนะครับ เราจะทำข้อความทักทายเพื่อนใหม่กันนะครับ เวลาที่มีคนแอดไลน์เราเข้ามานะครับ เขาก็จะเห็นข้อความนี้นะครับ เป็นข้อความเริ่มต้นนะครับ วิธีการนะครับ เราเปิดเข้ามาใน LINE OA ของเรานะครับ หน้า LINE OA ของเรานะครับ เราก็ติ๊กไปที่ข้อความทักทายเพื่อนใหม่ครับ ครับ ก็จะเข้ามาสู่หน้านี้นะครับ อันนี้ผมใส่ อันนี้ก็คือข้อความที่ทาง LINE นะครับ เขา กรอกมาเบื้องต้นให้เราแล้วนะครับ แต่เราสามารถเปลี่ยนได้ครับเดี๋ยวผมจะเปลี่ยนนะครับ ผมลบออกไปเลย นะครับ โอเค แล้วผมได้พิมพ์ข้อความมาแล้วครับ ผมก็จะวางลงไปเลยนะครับ นี่ครับ ข้อความของผมก็จะเป็นสวัสดีครับ ผม เราสามารถใส่ชื่อตัวเราได้ครับ ชื่อบัญชีครับ ชื่อของเราคือชื่อบัญชี นะครับ account name นะครับผม Mr. Golf ก็จะเป็นสวัสดีครับ ผม Mr. Golf เป็น Business Partner Unilever ครับ ยินดีที่รู้จัก ตรงนี้นะครับ ยินดีต้อนรับครับคุณ เราก็จะใส่เป็น ชื่อผู้ใช้นะครับ ก็คือเป็น nickname สมมติคุณวรวุฒินะครับ มาเขาก็จะยินดีต้อนรับคุณวรวุฒิเป็นอัตโนมัติเลยนะครับ เข้าสู่ Unilever Life ครับ หากสนใจแพลตฟอร์มคลิกที่ www นี้นะครับ ผมก็ใส่ลิงก์ไปเลย หรือหากสนใจข้อมูล Product คลิกที่นี่นะครับ หรือดูแคตตาล็อกผลิตภัณฑ์ก็คลิกที่นี่ นะครับ สุดท้ายผมก็เขียนว่าต้องการรับข้อมูลเพิ่มเติม รบกวนฝากเบอร์ติดต่อกลับ หรือแจ้ง Line ID ไว้นะครับ ผมจะติดต่อกลับโดยเร็วที่สุด นะครับ ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับ ข้อความนี้นะครับ ข้อความต้อนรับนี้จะต้องไม่เกิน 500 ตัวอักษรนะครับ ต้องไม่เกิน 500 ตัวอักษร และเราสามารถเพิ่มได้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นเพิ่มวิดีโอ หรือเพิ่มรูปภาพ หรือเพิ่มข้อความอื่นเข้าไปได้อีกนะครับ อันนี้คือเบื้องต้นนะครับ ผมจะให้เพื่อนลองดูแค่1ข้อความก่อนนะครับ เสร็จแล้วเราก็กดบันทึกครับ ครับเรียบร้อยครับ เท่านี้เองครับง่ายๆนะครับ ง่ายๆหลังจากนั้นนะครับเพื่อนๆก็มีข้อความทักทายเป็นของตัวเองแล้วครับ นะครับเวลาเราส่งลิงก์ไปแอดให้ใครหรือว่ามีคนแอดเข้ามานะครับเขาก็จะเห็นข้อความของเราครับ
เป็นยังไงบ้างครับเพื่อนๆทำได้ใช่ไหมครับ Welcome Message ครับ ไม่ยากนะฮะ ต่อไปเป็น EP ที่ 3 นะครับ ใน EP ที่ 3 EP ถัดไปเนี่ย ผมจะพาเพื่อนๆ เพิ่มรายชื่อผู้มุ่งหวังเข้ามาใน LINE OA ของเรานะครับ เพื่อที่เราจะได้เอามาทำกระบวนการในการเชิญผู้มุ่งหวัง หรือว่าในการส่งข้อมูลเข้าหาผู้มุ่งหวังของเรานะครับ เราจะเชิญเข้ามาใน LINE OA ยังไงนะครับ ตามไปดู EP ที่ 3 ครับ